พระธรรมพระพุทธเจ้าครับต้องเคารพในคำที่สูงสุด จึงต้องกล่าวด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยความโกรธ ใช้คำว่ากูมึงหยาบคายในการกล่าวคำพระพุทธเจ้า ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ที่เคารพพระศาสดา ไม่ได้เคารพธรรมะ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระพุทธเจ้า ไม่กล่าวคำหยาบแสดงความโกรธในการกล่าวธรรมะ เพราะพระองค์เคารพพระธรรมนั่นเองครับ และที่สำคัญครับสอนผิดว่าให้ดูลมหายใจพุทโธ พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าให้รู้ความจริงในความเป็นธรรมะ พุทโธไม่มีในคำสอนพระพุทธเจ้าที่ให้ระลึกหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ จึงเป็นการสอนผิดคำแต่งใหม่ และการแสดงธรรมะไม่ใช่เพื่อค้าขายนะครับ มีการค้าขายขายเสื้อเป็นต้น ก็เป็นพุทธพาณิชย์ไม่ใช่เป็นการละ และก็ไม่ใช่เป็นการเพื่อประโยชน์กับสัตว์โลกนั่นเองครับ พระธรรมพระพุทธเจ้าครับต้องเคารพในคำที่สูงสุด จึงต้องกล่าวด้วยเมตตาไม่ใช่ด้วยความโกรธ ใช้คำว่ากูมึงหยาบคายในการกล่าวคำพระพุทธเจ้า ก็ไม่ชื่อว่าเป็นผู้ที่เคารพพระศาสดา ไม่ได้เคารพธรรมะ พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระพุทธเจ้า ไม่กล่าวคำหยาบแสดงความโกรธในการกล่าวธรรมะ เพราะพระองค์เคารพพระธรรมนั่นเองครับ และที่สำคัญครับสอนผิดว่าให้ดูลมหายใจพุทโธ พระพุทธเจ้าไม่สอนอย่างนั้นนะครับ พระพุทธเจ้าให้รู้ความจริงในความ